เชิญจ้ะ ก็อายุเท่ากับคน15เฮียกับเจ๊มันตกลงกันเอาเองว่าคนละครึ่งได้ไหม เอาไปเอารถลูกอ่อนออกไปแล้วล่ะ
แก๊งไม่ยาก
สาปูพ่อตาแม่ยายกูเอ้ยไม่ใช่
นี่เลยใส่ขวดแล้วแจกแค่ลงเลย
ไม่
นี่เขานั่งเหงา
ไม่ทำ
ว่าไหนล่ะ
ไม่ไหวไม่ทำ
ไม่
เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้นี้
อาจารย์บัง
ของวัดเกตุ ตอนนี้แปลงร่างแปลงกายเป็นเด็กวัดไปแล้ว
จะถึงกว่า
เรานั้น ทรงประสูติตรัสรู้ แล้วก็ทรงเสด็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมไปรวมพร้อมกันในลานพระบรมธาตุ บูชา ถวายองค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่โอกาสเวลาแบบนี้ แต่ก็ขอเชิญเจริญพรอาหารนั่นแหละ ใครกินใครก็ ฉันที่เกียจไปจุดธูปบูชาสักการะ อย่างไร ไม่เหมือนตรงที่ว่าการที่เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันถวายสักการะ ขอเชิญนะโยมนะ อาจารย์ณรงค์ศักดิ์ไม่ว่าจะเป็นพระอาจารย์อดิศรพระครูไพศาลสาครกิจ เจ้าอาวาสเชิญเจริญพรได้นะโยมนะ สารีริกธาตุนั้นเนี่ย ธูปเทียน นะเพื่อไปวิสาขบูชา ก็บริเวณด้านหน้ากองอำนวยการนี้แรงโยมตั้งจิตมาแต่ไกลโยมตั้งใจมาจากบ้าน ที่นาวัด เพื่อบูชาเหรียญทิพยมาลาบุปผามาลัยดอกไม้ธูปเทียนทอง ไปบูชาพระไปไหว้พระไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนได้
วันนี้ฉันอะไรเข้าไปหลายอย่าง ฉันอะไรไม่รู้
ใครจะเวียนเทียนบริเวณรอบๆ
อันนี้วางไว้ก่อนก็ได้ เทียนเนี่ย
แรก นำพระรัตนตรัยเป็นครั้งแรกอุบัติเกิดขึ้นในมนุษย์โลกนี่แหละ บนสวรรค์ก็มีแต่ความสุข ใกล้ตัว แล้วก็ใกล้ กันและกัน เวียนเป็นประทักษิณานุวัตร เวียนขวาสามรอบ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธัสสะอิมังอคี สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชา อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ นะโมนมัสการ พระบรมสารีริกธาตุ อิติปิโส ภะคะวา
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสา
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจาตาริปุริสยุคานิอาจาปุริสปุคาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
จะเริ่ม แล้ว บริเวณด้านในลานพระบรมธาตุนะ
ใครต้องการที่จะรับน้ำที่ใสบริสุทธิ์อารักขา องค์พระบรมสารีริกธาตุได้นะโยมนะ ทางวัดเกตุมดีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ไป ถวายการสรงน้ำไปถวาย ตอนนั้นบางคนนึกว่าจะกำหนดสนนราคา ถวายการสรงน้ำองค์พระบรมสารีริกธาตุ อ๋อ เอาโยมเอา จะตักบาตรจตุรทิศนะใส่บาตรสี่ทิศนั่นแหละตรงนี้หน่อยครับ เพราะว่าตรงนี้มีหลวงพี่ เพื่อ ญาติโยมสายสวัสดิ์ นะ ส่งแล้วส่งอีกก็ได้ เดินออกมาแล้วเชิญนะโยมนะ แล้วพรุ่งนี้ ฟังประกาศข่าวดีเอาไว้ให้ลูกทำถูกเอาไว้ให้หลานไม่ต้องถามลูกคน